อมันจะลุกมาจาก
กูเจอไอ้ภูละ
กระสือจะลุกมาจาก
หลุมศพ
หลุมศพที่ยังไม่ได้จุดไฟถ้าเราจุดแล้วมันจะไม่ลุกเว้ยเชื่อกู
โอ้โหแล้วมันมีกี่หลุมเนี่ยไอ้เหี้ยเจ็ดแปดหลุมเลยสัตว์
ไม่หาขอ
ไม่มันคือจุดเกิดกระสือไง
จุดเกิดกระสือ
เต็มหมด ตอนกูล้ม
นี่คือการเดามั่วของเด็ก
กูเสลอเต็มหมด
ลองไปค้นบ้านนี้อาจจะมีของในลิ้นชัก
ไอ้ขี้นี่กวนตีนนะนี่ปิดประตูเนี่ย
โอ้ย ยังทำยังไง
ลองมาจุดไฟทั่วบ้านเลยดิ
หรือต้องไปจุดไฟตรง
ไม่ใช่ละ
กระสือกลางวันมันเป็น
ตรงรู ที่ที่เดี๋ยวอะไรวะ
มันต้องมันต้องมีมันต้องมีแมชก่อนอะอะไรวะ ไม่ขีด
ไปเช็คแล้วมั้ง
ไม่ขีดไม่ขีด
เออไม่คิด
แล้วกูจะหาวิธีจากไหนเนี่ย
อันนี้เนี่ยอยู่ไหน
ก็มันไม่ขีดอยู่ในแช็คเว้ย
หาเองไม่เป็น
ไม่กูต้นเราว่าเราต้องออกจากวิลล่าแล้วก็ไปหาที่อื่นเลย
อ๋อโอเค ตอนนี้เราหากุญแจ
โอ้
ใครเข้ามา
กันเว้ย
อะไรอ่ะ
โหเชี่ยช่องแจกกูเต็มเลยวะ
อ๋อ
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 ทุกคนนี่คือเราทุกคนเฮ้ยกูทางกูทางได้กูจะทางกูจะทางทุกคน
เขาคิดถึงไอ้ภูกันไง ไหน
ขึ้นไปชั้นสองเฮ้ยยังไงกูกูเจอคนกูเจอคนเจ็บแฟนเราเหรอ
เธออยู่ไหน
เฮ้ยกูจะจะ puti แล้วจะ puti แล้วเ
เฮ้ยปูตีปูตี
ยังไงยังไง
ฮ้ยจะ puti แล้วจะ
ปูตี
puti แล้ว
แล้วเจอ puti แล้ว
ปูตี ตี
ไอ้เหี้ย
ชื่อคนเหรอวะ
ไอ้เชี่ยกูแม่งกูไอ้สัตว์แม่งมันมันอยู่หลังประตูแล้วกูว่ากูวิ่ง
หาตั้งนานเลยสัตว์
เฮ้ยเฮ้ย
มาแล้วมันอะไรไม่รู้เว้ยเออ
มันจะทำอะไร
อ๋อ
เราต้องพาเราต้อง
มันจะกลัว
บิง
พามันกลับเราต้องพามันกลับโดยโดยห้ามโดนฆ่ามันอะ
ทิ้งไม่มันบอกว่าบิง bring you white to Uncle Ham ทิ้งมันบอกให้ทิ้ง
ไม่
ไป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 พาพาพา
ปูตี
มันบอกให้ทิ้ง
พาพามา
ปูตี
มันบอกว่าบิงอ่ะ
ไม่
บิงไม่ใช่บิงไม่ใช่
น้ำ
มันไม่ใช่ทิ้งไอ้ควาย
แปลว่าทิ้งบิงแปลว่านำ เอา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  puti ไปให้ลุงปูติ
คือละ
เฮ้ยพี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 
ลุงจะไล่คำสาป
ฆ่ามันเลยฆ่ามันเลยฆ่ามันเลย
วิ่งดีวิ่งดี
วินเกอร์เดียเรดิโอซา
ไล่กูไล่กูไล่ดิ
ช่วยอยู่ไปกินช่วยอยู่ช่วยอยู่ มันไม่ตายไปกินมันไม่ตาย
ไม่มีน้ำไม่มีน้ำไม่มีน้ำ
เออใครมีน้ำใครมีน้ำใครมีน้ำ
กูกูกูลงไปกูลงไป
ไปโอเค
สับสับสับ
มันยังไม่ตาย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 น้ำหมดแล้วน้ำหมด
ชาร์จชาร์จชาร์จ ชาร์จชาร์จชาร์จ
ไม่ช่วยกูช่วย
แล้ว น้ำหมดแล้วน้ำหมดแล้ว
เดี๋ยวเรือวันนี้เดียว
มามาเลยกูกู
อะไรอยู่
มามามา
ไอ้เหี้ย
ไปกลับไปนรกกับมึงกลับไป
ไอภูมีน้ำไอภูมีน้ำไอภูมีน้ำ
ไป
กลับไป ไม่ตายไม่ตาย
เร็วมึงมึงพาใครปูปูติไปส่งนะซะ
ตายแล้วตายแล้ว
ใจยัง
แล้วแล้วปูติอยู่ไหนพวกมึงรอปูติก่อนดิ
ไม่ไม่ ปูติปูติไม่ใช่คำแปลหรือแปลว่าอะไรเว้ยปูติ
มันเป็นชื่อคน
คือคน
คือชื่อเมีย
มันเป็นชื่อคนไอ้เหี้ย
ทุกคน
เฮ้ยแต่แต่เมื่อกี้แม่งแต่แต่แต่เมื่อกี้กูฟุกจริงนะเว้ยกูเดินไปตรงขอบ
คนละปูติพวกมึงอยู่ไหน
ตาย
ขอบประตูอ่ะกูเห็นประตูมัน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 
ตายกลับไปแล้วพี่กลับไปแล้ว
ไม่ไม่ไม่
คอมมันสีดำๆอ่ะ
มึงกลับไปรับปูติก่อน
quest ไม่ quest แบบว่า go to uncle house แล้วตอนนี้
ก็ใช่ไงเราเราต้องเราต้องนำปูติไปให้ Uncle House
ไม่ว่าปูติมันเดินไปแล้วใช่
ไม่หินน่ะหินน่ะเห็นปะ
ไอ้เหี้ยมึงปล่อยเมียมึงอยู่ในบ้านได้เหรอ
ไม่ใช่เมียกู
ปล่อยแม่งหนีเมีย
ไม่ใช่เมียกูไอ้สัตว์
ไม่ตายก็หาใหม่ได้เมีย
มันไม่ใช่เมียกูจำคำมาแค่นั้นไม่ใช่เมียกู
เอากระสือแทนอะไรเงี้ย
ไม่ถ้าถ้าถ้านอกจากเมียคน
เออเออ
อืม
นี้ถ้าเมียคนนี้ตายกูก็เอากอริลลาอะไรจริงๆอะ
เฮ้ยแต่แต่ตอนแต่ตอนแต่
กูอยากเย็ดกระสืออะ
บ้านหรือในป่าหรือในเขา
ตอนที่ที่ที่กูเปิดตู้ไปเจอนี่กูฟุกจริงนะเว้ย กูเห็นว่าว่าทำไมตู้มันดำๆกูเลยไปดันดูเว้ยแม่งได้เลยนะ
อืม
แล้วกูไปเจอแม่
ได้เป็นผี
ปูติ
งนอนในเหี้ย
กูเล่นมาสองรอบไม่เห็นตู้เหี้ยแล้ว
เออกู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 ไม่ใช่ลุกเห็นตู้มันดำๆก็เป็นเหี้ยอะไรกูเลยไปข้างๆตู้ก็กดได้
นี่โหลดน้ำก่อน
มากลับไปคุยเนี่ยคุยได้แล้วนี่ไงใครคุยได้แล้วนี่ไง
ลุง
puti อีตอนเนี้ย
กูเอา puti มาให้แล้วลุง
เอาไอสัตว์ต้องไปเอา puti มาจริงๆต้องพามันเดินมา
บอกแล้วต้องไปเอา puti มาไอ้เหี้ย
ต้องพามันเดินมาไอ้เหี้ย
เออกูรอ
โอ้ย puti ไปไหนเลยเนี่ย puti
ไปเติมน้ำไปไปเติมไปเติมของก่อนไปเติมของก่อนไปเติมของก่อน
ไปนำมาดิเหรอ
เติมน้ำเติม
ไป
เออเติม
น้ำเติมน้ำเติมน้ำ
เติมของก่อนเติมของก่อน
ของเติมของ
เติมเติม
ไปเติมของก่อน
น้ำอยู่ไหนวะที่น้ำอ่ะ
ที่นี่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 
กูมันจะเป็นนักใช้จ้าขนาดที่มา
โอ้ยปูติมึงจะ
แป๊บแป๊บ
เด็ก
กลัวผีหาแม่มึงอะ
ขอขอเปิดอันตีก่อนทุกคน มา
ไม่เมื่อกี้พวกมึง
ไป
เออ
วิ่งไวเกินไอ้เหี้ย
หนีผีไม่สนเมียเลยเมื่อกี้
หนีผี หนีผีไม่สนผีเอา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 ตัวเอาตัว
อุ้ย ที่หายแล้วกูลืมเปิดเสียงไอ้เหี้ยพี่สื่อตามกูอยู่
เออ
มึงทำหรือยอมอ่ะ
โอ้
กู
ไป
กระสือ
ไม่มีน้ำ
เปิดหนังกัน
มาอีกแล้ว
กูตายกูตาย
เปิดเพลงอะไรดีทุกคน
ว่าระแวง
กูติดเด้อติดติดป่านี่เลย
คิดมากไปหรือเปล่าหมอ
เปิดเอ่อ ยันเช้าแล้วกัน
เฮ้ยตกใจตุกกูตีไอ้สัตว์
ปุตี
ไอ้เหี้ยวิ่งมาหากูโคตรไปเลยกูเกิดกูเดียว
ลองร้อนลองร้อน
เอาภูปูติที่มึงเหรอภูปูติที่มึงเหรอ
เออกูหลอนที่หายเลย
มึงรักคาถาครับ
อืม อืม
ตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้ว
ที่ทำกูตกใจกูขนลุกเลยไอ้เหี้ยล่ะ
เดี๋ยวกูเติมน้ำกูเติมน้ำแป๊บกูเติมน้ำแป๊บ
กูเจ็บกูติ
ไอ้เหี้ยไม่มัน
ผีมึงก็หายไปแล้วหน้าจอกูยังสั่นอยู่เลยเนี่ยไอ้สัตว์
มาเจอแก่ละ
ไอ้เหี้ยมันอยู่ที่บ้านอยู่ได้ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยตกใจหมดว่าใครยืนมาหากูไอ้เหี้ย
อยากจะเป็นโอเค
ปลาเชี่ยวได้ปะ
รูตี
ก็
ตรงที่ว่า
อาลาลาตีสีเทา
เวลากำลังมาพี่กำลัง
เอ
ลินมาลินไว้เรา
ทำไมหน้ากูสั่น
กูได้เหี้ยเมื่อกี้เราไม่ได้พามาเพราะว่า
ท่านมึงดูหน้ากูสั่นดิท่าน
เฮ้ยแต่ตาขวัญputiไม่แม่งแม่งโคตรน่ากลัวหน้าputiโคตรน่ากลัวเลยนะเว้ย
เดินเยอะ
ตีที
เออนั่นมาสิ
แม่งน่ากลัวชิบหายเลย puti เมียกูได้ไงวะ
เอามาตัวกินกูต้องยันเช้า
ดูหน้ากูสั่นดิ
ถูกทางเปล่าถูกทางเปล่า
ยันเช้าเอามาตัวกินกูต้องยันเช้า
ถูกแล้วถูกแล้ว
ซีดมันสั่นซีด
ไปไปตรงไป
ของ
ไอ้เชี่ยแม่งหน้าขวายปูแม่งหน้าputiแม่งกลัวแม่งน่ากลัวกว่าผีไอ้สัตว์
ตรงไปตรง
อืม
ไม่ใช่ว่ะเหี้ยหลุดนี่ว่ะ
น่ากลัวจริงไอ้เหี้ยตอนที่แม่งกูไปเจอมันกูนึกว่าผีไอ้เหี้ย
ไอ้ภู บอกให้ถูกทางไหมถูกทางไหม
โอ้พวกมึงนี่นะ
ฉีกไปฉีกไปฉีกขวาไปฉีกขวาไปฉีกขวาไป
กูหา
ไอ้เหี้ยปูputiไม่เสือกไปเชี่ยไอ้พูอีกนะ
กูกูหาที่เสร็จไปไอ้
ไอ้ puti เสือกไปเชี่ยไอ้เหี้ยพูอีกนะ
โอ้ยไอ้เหี้ย
แน่แน่
พวกมึงแม่งโซโล วี สาม วี สี่ใช่
นี่ไงกูเจอแล้วกูเจอแล้ว
โทโล โทโล
มึงดูputiมันเดินดิเฮียดูมันเดินอ่ะหัวมัน
ปูติมันเดินโคตรน่ากลัว
ไม่ใช่ตอนตอนอยู่ที่บ้านกูโคตรหลอนเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เฮียมันตามไปกินเลย
มันมันตามมาคินมันตามมาคิน
กูเอาน้ำมนต์ราดหัวมันดิเฮียเผื่อมันจะเป็นการราดหัว
เขาเป็นผีปะ
พวกมึงอย่ามัวจะดูputiพวกมึงดูข้างๆก่อนอาจจะมี
เฮ้ยเสียกระสือกระสือ
ที่
ผี
ผีผีผี
ป้องกันป้องกันputiป้องกันputi
อุ้มสัตว์
ละคาถาแป๊บละคาถาแป๊บ
มีของวี ไอ พี
เป็นมาตรการป้องกันขั้นสูงสุด
ละคาถา
มือมันเมื่อกี้กูไม่ได้ตกใจผีอะไรกูตกใจputi
ป้องกันป้องกัน
ไอ้นี่คุณจะขนลุกไม่หายไอ้เหี้ยแม่ง
ปกป้องผีปกป้องผี
กูเกิดที่บ้านแล้วแม่งมาหากูไอ้
ที่puti ตายตาย
ปกป้องผี
ตายตายตายโอเคมันตายละ
ปกป้องผี
แล้วกูตีแบบ
มันต้องฉีดมึงต้องเคาะมึงต้องมันต้องให้คอสแฮร์โดนผีด้วยป่าวะ
อ่า
ใช่ใช่ต้องให้คอยแห่โดน
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ไอ้ชีแม่งว่าวทุกอย่าง
ชี้เป็นนักมึงมึงมึงเป็นนักตัวตึงเราแล้วนะเว้ยเป็นสตรีมเม
เออชี้มึงเป็น
กู
อร์นะเว้ย
เหี้ยอะไร
นักยิงนะเว้ยกูเป็นนักยิงแต่มึงก็แค่
มึงเป็นสตรีมเมอร์นะเว้ยมึงทิ้งรอดได้
กูนักยิงไม่ใช่นัก
นักเลง
ไงวะ
แม่งว่าวแม่งแม่งว่าวทุกขวดเลย
ฉีดผีไอ้สัตว์ กูนักยิงไม่ใช่นักฉีดผีพวกมึงจำ
โอ้ยชี้จบแล้ว ที่มันก็แค่ผีเองเว้ยมันไม่ได้ชีวิตจริงซะหน่อย
Yes puti ตัวหน้าแฮมสตาร์
ไอ้ควาย Valorant มันก็แค่เกมมันไม่ใช่ชีวิตจริงเหมือนกัน
มากูมาละไอ้พุตีอยู่ไหนพุตีอยู่ไหนเอามาข้างลุงมาข้างลุงเอามาข้างลุง
ลงมาลงมาลงมา
หนูจ้าหนูจ้าไม่ย่าหนูจ้าหนูหนูหนู
ไฟอารี่ตอนนี้เธอเธอปลอดภัยแล้ว
โอ้ย เฮ้ย
เออเอาเอาเอ้ยมันนั่งเลย
ปีนขึ้นหลังคาเลยเหรอ
ฮะ
เว้ย
ฮะ
หนูทำได้ไงหนู
เฮียปีนขึ้นหลังคาเหรอ
หน้ามาหน่อยเฮีย เอาหัวหน่อยดิ
น่ากลัวชิบหาย
ตีตัวหน้าแฮมสตาร์
อะไรมันพูด
โอ้ my god เมือง
เอาเอา
ชี้ตัวอะไรเข้าตาไว้สัตว์
เอากับตัวหน้าแฮมสตาร์
เฮ้ย ปุติปุติมึงสั่งหัวก่อนไหม
หัวเอะ
Yes โหด yes
It over
You can choose the bring her home now or be อะไรไม่รู้
มันจบแล้วเหรอ
จะจบแล้วเหรอ
Purify Purify the forest from black magic and
กดกด objective ดิกด objective ดิ
อันนี้คืออะไร
มันมันบอกว่าเอาง่าย
You can bring her home now.
อ๋อคือมึงให้มันจะเลือกไว้ว่าจะไปอะไรวะ
ไม่ไม่มันให้เลือกคือจะไป
โอ้ ย
โอ้ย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 
จะไปจะจะไปทำ quest ต่อจะจะไปจะไปป่าต่อหรือ
จะไปทำ quest ต่อหรือว่าจะกลับบ้านใช่ไหม
เออหรือหรือจะนอน
อ้าวแสดงว่ามีสะมีสองสาม ending อะดิ
ก็ใช่ไงก็ภาคแรกไอ chapter หนึ่งก็มีสอง
ภาคภาคเออ
อันดับแรกช่วยกูก่อนอันดับแรกช่วยกูก่อน
อันดับแรกทำยังไงดี น้ำน้ำหมดแล้วน้ำหมดแล้วอะน้ำ
อันดับแรกช่วยกูก่อน
ก็กลับบ้านมาก็
หมดแล้วอะ น้ำหมดแล้วอะ
ไม่มีน้ำไม่มีน้ำ
ทุกคนเรานอนปะเรานอนปะ
เฮ้ยกูทอกับปูติได้อะ
เฮ้ย
ใช่ไงก็คุยได้ไงคุยกับมันอยู่เนี่ย
เฮ้ยผีสองตัวเลย
โอ้ยสองตัว
จบแล้วจบ chapter แล้วจบ
เฮ้ยเฮ้ยสองตัว
chapter แล้วจบ chapter แล้วจบ chapter แล้วจบ chapter แล้ว
ไอ้ที่สองตัว
ไอ้เหี้ยผีผีเข้ามาในบ้านผีเข้ามาในบ้าน
เอ้ยคือทำเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ไอ้แม่เอ้ย
ผีเข้ามา
อย่า
เฮ้ยสามตัวไม่ใช่โอ้ยเกินเกินเกิน
ไม่รู้ละไม่รู้กูจบแล้วกูจบแล้วไม่รู้กูจบแล้วกูจบแล้วกูเล่นจบแล้วกูเล่นจบแล้วกูเล่นจบแล้ว
ไม่ได้หนึ่งสาม ไม่ใช่หนึ่ง
มึงทำอะไรกัน
ครับ
ไม่กูก็ไปคุยกับไปพุตีคุยกับพุตีว่าจบจบเลยเว้ยแล้วแค่นั้นเข้านอนกับ
เราก็คุยกับมัน
มันจะคุยกันก่อนเลยเหี้ยตัวสามตัว
พุตีเว้ย
ดูนอกบ้าน
ได้ ไอ้โอ้ยสี่ตัวไอ้สัตว์เฮ้ยสี่ตัวโอ้ย
ดูนอกบ้าน
กูทิ้งไอ้ภูแล้วตอนนี้กูทิ้งไอ้
ตายหมดละ
เอ้ยผีเข้า
ภูแล้ว
ไม่รู้ที่กูกูเล่นจบแล้วตอนนี้กูออกมาละกูเล่นจบแล้วตอนนี้
ในบ้าน
ไอ้เหี้ยไม่มีสี่ตัวไอ้สัตว์
กูทิ้งไอ้ภู
ใจฉันมีแต่เธอและอยากให้เธอนั้นมาดูแล อยากให้เธอ take care มาเป็นยันแม่ของลูกชาย เธอไม่ต้องให้ใครจะหากได้ฉันนั้นไปเป็นแฟน เดินจับมือเดินควงแขนแบบแมนๆที่เขาทำกัน ใจของฉันนั้นมันก็ดันเรียกหาแต่เธอ